สวัสดีครับ วันนี้ไปแมคโครมา ได้โคขุนมาชิ้นหนึ่ง ไม่ต้องเอาใหญ่มากแพง เดี๋ยวเราจะมาย่างสเต็ก ทำแบบสเต็กอีสาน สเต็ก medium rare medium rare ย้ำ medium rare เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน เมื่อกี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาทำ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน น่าจะอร่อย นี่ครับ ต้องโรยเกลือ ความอร่อยอยู่ที่โรยเกลือ โอเค บาย